สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอากาศเย็นมากๆเลยวันนี้เราก็จะมาดูสวนทุเรียนของยุ้ยเองค่ะทุกคนวันนี้ยุ้ยก็ดีใจมากเลยนะคะทุเรียนออกลูกให้กินแล้วมาดูกันไหมว่าต้นทุเรียนแล้วก็ลูกมันโหดูดิทุเรียนออกลูกเต็มเลยใช่อุ้ยคนดูดิอันนี้มันหล่นโอ้นี่หล่นอะ อันนี้มันหล่นดูดิขั้วมันหลุดเลยอะนะโหเดี๋ยวไว้ก่อนเราจะขายนี่จะขายนะนี่นี่นี่ดูนี่นี่ตะกล้องมาดูสิอุ้ยนี่มันแตกแล้วว่ะอันนี้มันแตกอะดูดิอุ้ยดีใจจังเลยปีแรกนะคะทุกคนนี่หอมมากเลยอะโหหอมดมดมเหมือนนี้ลูกนี้หอมไหม อืมหอมมากสดๆจากสวนนี่ดีใจมากเลยทุเรียนต้นนี้ปลูกมาเอ่อจะสองปีแล้วนะคะมันเพิ่งออกลูกให้เรากินนะลูกนี้แตกนะโหน่ากินเนาะโหดูดิหอมเนี่ยสุกคาต้นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะลูกนี้ลูกนี้สุกคาต้นแล้วเห็นไหม เนี่ยลูกนี้สุกคาต้นแล้วอะอือหือยังหอมเลยอะทุเรียนของบ้านยุ้ยนะคะมันก็จะเป็นพันพันหนุนเรียนค่ะหนุนเรียนพันหนุนเรียนเคยรู้จักปะสายพันธุ์หนุนเรียนอะเคยปะเนี่ยดูดิหนุนเรียนจ้าหนุนเรียนหนุนเรียน ดูดิ พันหนุนเรียนอืมหอมมากอะโหพันหนุนเรียนนะเนี่ยใครไม่เคยเห็นอะมาดูได้นะที่บ้านทุเรียนพันหนุนเรียนนี่อันนี้มันแตก นี่มันแตกเรากินแล้วอันนี้ยังไม่หอมอันนี้น่าจะยังไม่สุกดีเดี๋ยวเรายังไม่ตัดนะคะนี้อันนี้ยังไม่ตัดนะเดี๋ยวเราจะมาตัดตัดอีลูกนี้ก่อน ก็ลูกที่แตกแล้วก็ลูกที่ร่วงเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกันนะคะพันหนุนเรียนจ้ะหนุนเรียน เดี๋ยวแงะตรงนี้ก็ได้นะนี่อยากจะบอกว่ากินใต้ต้นเลยนะเนี่ย โหคนมีความสุขอะกินได้ต้นเลยอะสายพันธุ์นี้มีที่บ้านยุ้ยแค่บ้านเดียวนะคะบ้านอื่นเขาไม่มีหรอกอือนี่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 จะให้ดูการแกะแบบ limited edition การแกะแกะแบบแบบใครก็แกะไม่ได้อะ นี่กูแกะได้คนเดียวอะนี่พันหนุนเรียนโอ้โห มีแค่บ้านยุ้ยบ้านเดียวนะพันหนุนเรียน ลองกินรสมาลองชิมได้เป็นยังไงรสชาติอะ กินแบบ ใต้ต้นเลยอะโคตรฟินอะ อืม <laughs> โคตรฟินอะปีนี้ได้กินทั้งหมดสี่ลูกนะคะพันหนุนเรียนของเราทุเรียนที่บ้านยุ้ยนะคะปีนี้ได้กินสี่ลูกดีใจมากเลยอะคือเราไม่ต้องซื้อเลยนะ
ต้นสูง
บ้านเราก็มีกินอะ
ต้นสูงไหม
ก็สูงอยู่นะก็กล้องกระแพนไปดูดินะเห็นไหมดูปลายดิเห็นไหมปลูกมาสองปีแล้วออกลูกกินเต็มต้นเลย อืม ไปละไปกินหนูเรียนต่อ นะคะ บ๊ายบาย ไป